สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมานะครับตอนเกือบ6โมงเย็นนะครับจริงๆเนี่ยเซิร์ฟมันประกาศบอกว่าจะเลื่อนมาเป็น6โมงเย็นใช่ไหมอยู่ดีก็เปลี่ยนเป็น5:15นะครับโอ้โหผมก็เลยเข้าเกมช้าไปนิดนึงนะครับโอเคเข้าเกมมานะครับก็แน่นอนนะเหมือนกับของปีที่แล้วนะครับว่าแจกล่วงหน้านะครับวันละ2ใบรวมเป็น10ใบนะครับแล้วก็มีแจกนะครับในวันแรก10ใบที่เหลือแจกกันอีกเพียบเลยนะครับ รับมาเรียบร้อยครับตั๋วกาช่า5ใบนะครับเทศกาลครบรอบ8ปีเกม Line Rangers นะครับก็ก้าวเข้าสู่ปีที่9นะครับคือตามรูปนี้นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับว่าตัวของ มูนกับบราวน์นะครับอันนี้เป็น Ranger แน่นอนนะส่วนตัวของโคนี่เนี่ยมีคนบอกว่าเห็นรูปแต่แรกแต่ผมนี่ไม่แน่ใจนะเหมือนจะไม่เห็นนะครับส่วนแซลลี่ที่ตีกองนะครับอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นรูปตัวประกอบหรือว่าจะมีข้อมูลแทรกเข้ามาใหม่เพราะว่าตอนนี้เหมือนไฟล์จะหายไป1อันมั้งน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะถ้าสรุปมีไฟล์เข้ามานะครับก็น่าจะเป็นตัว ธาตุพิเศษอีก1ตัวนะครับ ตู้8ปีนะครับก็ ทางขวาเนี่ยจะเป็นแบบว่า1 ID นะครับ1 ID ต่อ1ครั้งครับใช้30ตั๋วนะครับ Ranger ก็จะประมาณนี้ส่วนด้านซ้ายก็คือพึบเลยนะครับก็ Ranger ตามปกตินะ Ranger ที่เปิดตัวจนถึงเดือนกันยาปี21โอ้โหฉะนั้นเนี่ยเขาก็ตัดนะครับของรอบอะไรเนี่ย รอบพฤศจิกากับรอบมกราคมก็จะไม่มี ตามนั้นนะครับ เรื่องของกิจกรรมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะว่า มันเป็นเดือนแห่งกิจกรรมของแท้เลยนะโอ้โหเพียบเลยหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของตั๋วนั่นแหละนะครับ ส่วนป้อมนะครับสรุปป้อมคือตัวเจสสิก้าที่หลายคนคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นตัว Ranger หรือเปล่านะสุดท้ายก็กลายมาเป็นป้อมพาสนะ ธีมของรอบนี้ก็เป็นเทศกาลดนตรีร็อกนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ Ranger รอบนี้จะไปจบปลายเดือนเป๊ะเลยนะครับ31มีนานะครับรอบปกติก็จะเป็นรอบของเกียร์กบ อันนี้อีเวนต์นะครับสะสมนะครับในส่วนของ วัตถุดิบ5ดาวใช่ไหม ค่อนข้างสวยงามนะการออกแบบนะครับ โอเคไปดูข้อมูล Ranger ดีกว่านะครับคือเรียกได้ว่าไฟล์ข้อมูลเนี่ยมันเข้ามาในตัวเกมนานมากแล้วนะครับข้อมูลก็เลยออกมาค่อนข้างจะไวนะครับ Ranger รอบนี้นะครับที่ใช้ buff คะแนนใน stage วิ่งนะครับเบื้องต้นก็ตามนี้นะครับ ลด cooldown Ranger ลดแร่ธาตุ อ่ะต้องดูกันว่า Ranger จะเก่งสักแค่ไหนนะครับมีข้อมูล Ranger เรียบร้อยครับ เบื้องต้นเอา3ตัวไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรเข้ามาค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ อันนี้คือเป็นข้อมูลที่เขาใส่เข้ามาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตัวธาตุพิเศษนะครับก็จะเป็นบราวน์โอ้เป็นบราวน์แสงซ้ำมา2ตัวเลยอ่ะคือตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมืดหรือเปล่าเพราะว่าตัวบราวน์บินเนี่ยเพิ่งเป็นธาตุแสงออกมาอ่ะเดี๋ยวไล่ดูเลยดีกว่า บราวน์นะครับจักรพรรดิล็อกนะครับเป็น ไหวพริบแสงนะครับมีพลังเวทโจมตีเดิมนะครับเวล140 970,000 max นี่1,800,000ถือว่าเยอะนะในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140นี่ประมาณ3 ล้าน 3ครับ max ที่ประมาณ6 ล้าน 3ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เพราะว่ามันเป็นสายไหวพริบนะอันนี้ถือว่าค่า status เดิมค่อนข้างจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแถมตำแหน่งยืนค่อนข้างไกลเลยครับ380นี่ดีเลยนะเคลื่อนที่ก็ไวด้วยครับความเร็วในการโจมตีก็ กลางๆนะครับ cooldown Ranger ถือว่าเป็นเซตที่ปล่อยตัวได้ไวนะ11วินะครับ max ก็หันครึ่งนะครับและท่านี้ก็กลางๆไม่น้อยไม่เยอะ เดือนนี้ก็จะใช้ได้สบายนิดนึงนะครับเห็นความสามารถบังคับใหม่ด้วย มี2อันนะดู skill ก่อนครับ skill นี้นะครับก็เป็น damage ทะลุ damage ทะลุนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแล้วก็หยุดยั้ง การยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ skill นี้กว้าง360จุด cooldown skill 8วิ ถือว่าน้อยนะส่วนจะข้ามไหมครับหรือว่ายิงจากหน้าไล่ไปหลังต้องมีก่อนแล้วค่อยทดสอบนะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้ต้องทดสอบอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วน skill 2โยกหัว ก็เป็น skill buff หน้าป้อมแน่นอนละนะครับก็เป็นหลบ skill แล้วก็ใช้ skill นะกว้าง300จุด buff หน้าป้อมนะ cooldown skill 9วินะครับเพราะว่าอยู่ในร่าง hyper นะครับ ความสามารถบังคับใหม่นะครับต่อต้านการหลงเสน่ห์นะครับก็เป็นการต่อต้านนะครับ skill ลำนำเย้ายวนนั่นเองนะคือพอมันเป็นความสามารถบังคับปุ๊บเนี่ยก็คือติด 100% ตัวมันจะไม่มีทางโดนลำนำเย้ายวนแน่นอนนะ อันนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นเฉพาะตัวมันเองเท่านั้นนะก็คือ Ranger ที่มีความสามารถบังคับอันนี้เท่านั้นอนาคตไม่แน่นะถ้ามันมาเป็นความสามารถ hyper เนี่ยก็ไม่แน่อาจจะเป็นการสุ่มติดแต่ว่าพอเป็นความสามารถบังคับปุ๊บนะครับอันนี้คือสุ่มติด 100% นะฉะนั้นเนี่ย ใครมีตัวนี้จะไม่มีการโดนลำนำเย้ายวนนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper combo แร่หนืด คิดเห็นยังไงว่ากันเข้ามานะครับ ผมให้แสดงความคิดเห็นกันแบบเปิดเลยนะ คือด้วยความที่ว่า combo แร่หนืดอะแล้วก็ไม่โดนลำนำเย้ายวน damage มันเป็นตัว damage แล้วอะคือหลายคนอยากเห็นนะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบตัว damage เจ๋งๆนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็แน่นอนเป็นเจสสิก้านะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวรอดูนะคือยืนก็ไกลด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะโหดโหดแบบเหมือนประมาณว่าเป็นตัวทำ damage เอาว่าง่ายๆส่วนตัวมูนครับเจ้าชายกีตาร์นะครับเป็นสายพลังธาตุไม้นะครับ มีพลังโจมตีกายเดิมนะครับเวล140เนี่ยประมาณ 430,000 max นี่ประมาณ 800,000 ก็ถือว่ากลางๆนะในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล144 ล้าน4 max นี่8ล้าน2อ่ะให้พลังชีวิตมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะอันจริงๆค่าพลังโจมตีกายเดิมก็ใช้ได้นะ สำหรับตัวประมาณนี้นะ ตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้ครับจุด70นะครับเคลื่อนที่93ถือว่าใช้ได้นะความเร็วในการโจมตีสูงนะครับ cooldown Ranger ปกติ Ultra 9 Hyper 13 max ก็จะหารครึ่งนะครับและท่านี้คือใช้น้อย เลยนะครับ skill หนึ่งคิดว่าน่าจะ buff หน้าป้อมนะเป็นการสร้างกรอบเลือดแล้วก็ buff หลบหลีกไม่มีอะไรเลยนะครับกว้าง300จุด cooldown skill 12 วินะครับตัว skill 2ครับเป็น damage ไม่ทะลุนะ damage ลดต้าน skill ยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็กระเด็นคือถ้าทะลุจะแจ่มพอไม่ทะลุปุ๊บเนี่ยใช้ยากแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกเกียร์ของเดือนที่แล้วเนี่ย Ranger เอาทะลุไว้ก่อนติดดีติดไม่ดีไม่ต้องกลัวถ้าใส่เกียร์ง้าวนะครับหรือว่าคิคุจูมันจิเข้าไปเนี่ย Ranger เก่งได้นะครับแต่พอพื้นฐานไม่ทะลุปุ๊บเนี่ยเฮ้ยใช้ยากขึ้นมานิดนึงแล้ว เพราะว่าตัวพวกนี้มันจะไม่ใช่ตัวที่พิเศษแบบที่ประมาณว่าข้ามระดับ2ระดับ3มาแบบนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้ดีขึ้นนะ skill 2ครับกว้าง280จุด cooldown skill Ultra 12 Hyper 9ความสามารถ hyper สร้างร่างโคลนนะก็คือแยกออกมา2ตัวแบบที่ ค่าพลังต่างๆไม่ได้โดนหารนะครับ ก็เป็นกลุ่มความสามารถที่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ ตัวโคนี่ครับเป็นว่องไวไม้ตัว damage ไม้นะครับมีพลังโจมตีกายเดิมครับเวล140เนี่ย500,000นะครับ max นี่ประมาณ 950,000เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140 2 ล้าน2ครับ max นี่4ล้าน1ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตำแหน่งยืนก็กลางๆนะ260นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าไวใช้ได้นะครับ88จริงก็ไม่ได้ไวนะถือว่าไม่ได้ช้านะครับความเร็วในการโจมตีอ่ะกลางๆถือว่าดี cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13 max หารครึ่งใช้แร่น้อยเลยตัวปกติใช้แร่น้อยอ่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ นึกถึงตัวซารีนาไม้เลยก็จะใช้แร่ไม่เยอะเท่าไหร่เกียร์ก็จะใส่ง่ายไปเลยนะครับปืนเพนเน sniper ร่วมการปกป้องกระเป๋าออก skill อ่ะถ้าเกิดมีเซตคริสต์มาสก็จบเลยนะครับ skill หนึ่งครับ damage stun เปลี่ยนธาตุไม่ทะลุ พอไม่ทะลุปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีจุดติดขัดอ่ะว่าง่ายๆนะว่ามันมีจุดติดขัดนะครับ กว้าง280จุด cooldown skill 9วิ cooldown skill ต่ำด้วยนะ โอ้โหตัวนี้ถ้าทะลุนะ แจ่มเลยกลายเป็นตัวที่แจ่มประมาณหนึ่งเลยนะ ส่วน skill 2ครับเป็น damage พิษลดพลังโจมตีแล้วก็ลดโอกาสเกิด cri skill นี้กว้าง350จุดนะครับ cooldown skill Ultra 12 hyper 9ความสามารถ hyper เหมือนกันเลยนะทางตัวมูนกับโคนี่นะครับก็คือสร้างร่างโคลนส่วนอีกตัวหนึ่งถ้า มีข้อมูลแทรกเข้ามาเดี๋ยวคงจะได้เห็นนะครับฉะนั้นเนี่ย คงต้องตามล่าแค่ตัวการเพิ่มโอกาสนะ การเพิ่มโอกาสแบบพิเศษด้วยความที่ว่ามันเป็นรอบปกติแล้วก็มีแสงมืดมานะครับซึ่งถ้าสมมุติว่ามันมีตัวกลางเดือนแทรกเข้ามาเนี่ยไอตัวเนี้ยโดยปกติมันจะหายไปนะแล้วก็การเพิ่มโอกาสแบบพิเศษจะไม่มีแต่ถ้าเกิดไอตัวเนี้ยมันลากยาวไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการเพิ่มโอกาสพิเศษฉะนั้นเนี่ยคืนนี้4 ทุ่มรอดูก่อนเพราะว่ามันเป็นปลายเดือนพอดีนะครับมันจะไม่เหมือนรอบโคโรโบนะที่ฟันธงได้เลยนะครับว่า4 ทุ่มของวันสุดท้ายเดือนนั้นๆเนี่ยมันจะเป็นการจับคู่ตัวเก่ง แต่อันนี้มันไม่ใช่รอบก็ต้องรอดูไปทีละ step นะครับโอ้โห โคนี่ แม่มดน้อย เดี๋ยวเปิดหมดเลยครับ เปิดหมดเลยนะครับ ID 4นะครับเดือนที่แล้วถือว่าดวงดีจัดๆเลยนะ ได้ทั้งโทวะเซสึนะเกียร์งาวครับเดือนนี้เอาบราวน์มาด้วยไหม อีก11รอบมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวบราวน์เนี่ยบราวน์แสงนะครับคือ มันก็ต้อง max อะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราหวังมาทำ damage นะ มันถึงจะดีสักนิดหนึ่งนะครับ จุดตรงที่ มันมีผมเห็นมี ความสามารถบังคับอีกอันหนึ่งนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไปตกที่ตัวมืดกลางเดือนหรือเปล่าก็คือตัวซารี่ธาตุมืดนะ ต้านเปลี่ยนร่าง <laughs> เจอเจม่วงเปลี่ยนร่างบ่อยๆใช่ไหมรำคาญใช่ไหม ต้านมันก็เลยครับก็จะเป็นตัวที่ไม่โดนนะครับไม่โดนเปลี่ยนร่างอันนี้เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลแทรกเข้ามานะครับ ก็จะได้เห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลความสามารถบังคับมันเข้ามาแล้วนะครับความสามารถบังคับก็คือจะเป็นความสามารถที่ติดเลย 100% นะครับแต่พอมาเป็นความสามารถ hyper ปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นประเภทแบบติด 100% หรือว่าสุ่มติด เดี๋ยวรอดูนะผมว่ากลางเดือนอาจจะต้องกักเอาไว้บ้างแต่เดี๋ยวรอข้อมูลแทรกเข้ามาก่อนดีกว่านะ ดูแล้ว <laughs> เหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยเลยนะนี่ผมก็เหนื่อยนะรีบกลับมาอัดคลิปนะครับเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเฮ้ย 6 โมงเย็นวะ ไม่ต้องรีบโอ้โหปรากฏว่าอยู่ดีเปลี่ยนเป็น 5:15 ซะงั้นนะครับ ไล่เปิดไปเรื่อย เอาสักตัวนึงเถอะ โอ้โหถ้าได้บราวมาก็คือจบเลยนะแต่ว่า ID นี้กบม่วงหมดไปแล้ว อยากได้ที่ ID 2อ่ะเดี๋ยวค่อยสะสมตั๋วนะเดี๋ยวสะสมตั๋วนะครับ สำหรับน้องๆที่เล่นใหม่ๆต้องแยกกันนิดนึงนะตั๋วกาชาปกติกับตั๋ว8ปีนะครับ เบอร์บางคนมาเล่นกัน ใหม่ๆนะครับ ตั๋ว8ปีนะครับคือตอนนี้มันสามารถไปเปิดได้เลย ไม่รู้ตู้เน่าหรือเปล่านะ จระเข้มีแล้ว อยากแจกให้คนแบบไม่มีบ้างนะเพราะถือว่ายังเป็น Ranger ตัวที่เปิดหาได้แล้วยังเก่งอยู่นะจริงๆเนี่ย ถือว่ามีความเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ combo ความสามารถด้วยนะคือด้วยความที่ว่า skill มันกว้างนะ500จุดนะครับ damage ทะลุกระเด็นครับแล้วก็ cooldown skill ต่ำด้วย น่าจะ5วิใช่ไหม กว้างก็กว้างนะครับ cooldown skill ก็ต่ำนะครับแล้วก็ combo ความสามารถให้เปิดมันก็เลยเป็น Ranger ที่ยังดีอยู่ตัวเกมก็เห็นแหละว่ามันเก่งไปก็มีการ nerf นะในเรื่องของ ความถึกนะครับ มีความเสี่ยงสูงมากถ้าเจอไหวพริบไม้แค่นั้นเองนอกนั้นก็ถือว่ายังยืนระยะได้นะครับ อย่างมูนดูยางแม้ว่าจะโดน nerf นะครับ buff ห่างหน้าป้อมไปไกลมากแต่ก็ยังเป็นตัว buff heal เลือดกับทีมดีนะเอาจริงนะดีเลยนะยิ่งเป็น ID สร้างใหม่ๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าดูริยางเลยครับมันจะช่วย buff ป้องกันทีมได้ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่า ไม่ดีละ ID 4ของข้าพเจ้าจะรอดไหม อย่างดีนะมี160 ruby ครับเดี๋ยวปิดลีกผมเปิดอีก เดือนนี้ก็ คงจะเน้นรีวิวนะครับตัวบราวแสงนะแล้วเดี๋ยวกลางเดือนค่อยว่ากันอีกทีโอ้โห โอ้เซ็งเลยครับสะสมตัวกาชาไว้ทำซากอะไรนะครับส่วนตู้ อันนี้จะเป็นตู้30ใบนะก็ Ranger จะมีตามนี้เลยครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตัว ซึ่งถือว่าเป็นตัว Ranger ที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้ภาพรวมนะ Ranger ก็จะแบบว่าหลากหลายนะครับตัวไหนใช้ไม่ดีก็ย่อยทิ้งกันไปเดี๋ยวไว้รอดูคลิปนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งวันนี้อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะเป็น ID ลึกลับนะครับลองมาเปิดดูนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไรมาเสริมทีมบ้างนะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับเพราะว่าตัวน่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้สำหรับคนที่อาจจะเก็บกบม่วง20ตัวแล้วนะครับ คือถามว่ามันมีความต่างจากเจสสิก้าแสงไหมเพราะว่าเป็นตัวทำ damage ของไหวพริบเหมือนกันนะผมว่ามีความต่างอย่างแรกคือชัดๆเลย combo ก็แตกต่างแล้วนะแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีการโดนลำนำเย้ายวนนะครับแต่โดนเปลี่ยนร่างได้นะ ไม่โดนลำนำเย้ายวนแบบอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยืนนะครับอย่างน้อยเนี่ยยืน buff หลบนะครับใช้ skill นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่พอใช้ได้นะส่วน damage คือมันต้องดูจริงๆนะว่าถ้าสมมติมันเป็น Ranger ตัวที่แบบว่ายิงแม่นจัดๆยิงแม่นจัดๆเนี่ย โอ้น่าจะมีตายเกลี้ยงได้อยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เบื้องต้นเอาเป็นตัวที่ อยู่ในระดับเก่งมากเอาไว้ก่อน ยืนพื้นที่เก่งมากก่อนนะถ้าทดสอบแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งจริง skill ยิงอย่างแม่นจัดเลยนะครับ ยิงแบบอย่างหนักเลยประมาณนี้มันอาจจะกลายเป็นแบบตัวโหดไปเลยนะครับ ซึ่งตามล่าตัวนี้กันแล้วกันนะสำหรับคนที่ถ้ามีเจสสิก้าแสงแล้วตัวนี้ก็ได้อีก <laughs> ก็ได้อีกนะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับหรือว่าจะวางแผนเก็บกั๊กเอาไว้ก่อนรอเพิ่มโอกาสรออะไรก็ดูกันอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ซัดไปหมดเลยครับไม่ได้นะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ